ดีจ้านะคะมากินลูกชิ้นน้ำกันแล้วจ้ะ
กินขนาดนั้นไม่ต้องกินข้าวเย็นแล้วนะ
วันนี้ ไม่กินละ กินข้าวผัดไง วันนี้เราก็จะมาแบ่งปันนะคะ
กินพร่ำเพรื่อ
มันหิวก็อยากกินก็ต้องกินนั่นแหละ
กูกินจนเต็มถุงยังมากินข้าวเย็นอีก
อาหาร ที่บำรุงนมลูกนะ
เฮ้ย
ที่มันได้วิตามินเยอะที่สุดนะคะมาพูดให้ฟัง
โอ้โห อุ้ยอาบน้ำแข็งเหี้ย กูจะอาบได้ไหมเนี่ย มันจะเย็นขนาดนี้ไหมเนี่ย ตายตาย เดี๋ยวเช้านี้ไม่ได้อาบ
อะไร เผ็ด เดี๋ยวขอเอาเงินพ่อซื้อใหม่10 บาทไป
ไม่
มันได้พี่น้อง หนูกินก่อน เห็ดหลังตรง ไอ้เขาเอิ้นยังไงเห็ดหลังตรงหลังพายกัน สวัสดีน้องๆนะคะ เพื่อนๆนะคะ พี่ๆนะคะ หรือว่าแม่ป้าน้าอา เป็นไงอย่าทำงานจนลืมคนที่คุณรักค่ะนะคะ ค่ะส่วนเวลาที่จะแบ่งนะคะให้กับคนที่คุณคิดว่าคุณรักเขานะคะคุณต้องแบ่งด้วยนะคะ มาเริ่มต้นค่ะนะคะ เลี้ยงลูกน้องเฟซมาใช่ไหม คลอดลูกมา แนะนำให้รู้จักกันก่อนนะคะพี่นิดเป็นชื่อจริงชื่อนิตยากรโสภาค่ะนะเป็นคนขอนแก่นนะคะปัจจุบันอยู่แถวงามวงวานนะคะอยู่จังหวัดนนท์ค่ะนะคะ เฮาเนี่ย ก็ขายของออนไลน์มาเกือบ5 ปี มียอดขายมีรายได้มีเงินอีหลีได้อีหลีค่ะนะคะเกิดจากการ ลงมือทำด้วยความจริงใจนะคะพี่น้องนะคะ ก็ได้ผลลัพธ์คือกันจ้ะนะแต่พี่จะโฟกัสที่ว่าคิดบวกค่ะพี่จะคิดว่าวันนี้เราทำเท่านี้ วันนี้มันยังไม่ได้ไม่เป็นไรทำอีก เดี๋ยวมันก็ได้เนาะ พี่คิดแบบนี้แต่วันนี้เราจะมาแบ่งหัวข้อนะคะ ว่า เราเลี้ยงลูกอยู่บ้านเนี่ย นะคะขณะที่ให้นมลูกไปด้วยเนี่ย เราจะกินอะไรที่มันทำให้เราเร่งน้ำนมนะคะหนึ่งคือเม็ดขนุนเห็นบ่เม็ดขนุนน่ะนะคะเดี๋ยวพี่ จะไปเอาภาพเม็ดขนุนมาใส่ใน status นี้ด้วยนะคะให้ทุกคนไม่เบื่อในคลิปนะพี่พยายามทำให้ดีที่สุดนะเม็ดขนุนค่ะนะคะ กินให้อิ่มไปเลยค่ะเขาก็บอกว่ามันจะทำให้เราอิ่มแล้วน้ำนมมันจะดีมากค่ะแล้วก็
เดี๋ยวว่าขี้แตกตดแตกแตกนี่กู
อิ นทผลัมค่ะมีวิตามิน A ถึง B ถึง C ถึง Z เลยก็ได้ค่ะเยอะมากวิตามินแล้วก็มีแคลเซียมด้วยนะคะประโยชน์เขาเยอะมากบางคนไม่ต้องสงสัยว่าเฮ้ย ส่วนผู้ชายเนาะว่านมจะไม่มีประโยชน์มีประโยชน์ค่ะนะคะ นอกจากจะเป็นเลือดแล้ว แต่ผู้หญิงเขารู้ตัวว่าเวลากินอะไรไปมันบำรุงอะไรบ้างพี่นิดเพราะพี่นิดเคยมีคนมาถามพี่ค่ะ นานละ มีน้องคนหนึ่งทุกวันนี้เขาอาจจะอยู่ในเฟซแหละแต่เขาไม่ได้ทักมาหาเราไม่รู้ว่าลูกหลานที่เขา เนยน้องคนนี้ลูกเขาโตหรือยัง นะหรือเฟซยังเล่นอยู่หรือเปล่า ก็คงจะอยู่ในนี้แหละ เขาชอบมาถามว่าเฮ้ยเรามีความรู้ด้านไหนวะเป็นคนแม่ค้าออนไลน์เหมือนรอบรู้ทุกอย่างอะมั้ง พี่น้องเขาชอบมาถามว่าพี่หนูอยากได้เปย์อะหนูจะไปซื้อที่ไหน <laughs> อะไรอย่างงี้ หนู อาหารให้นมลูกเนี่ย จะไปหาที่ไหนมีคนถามมาอะไรอย่างเงี้ย มีแม้กระทั่งว่าเฮ้ยเนี่ยเรามีปัญหาเกี่ยวกับแฟนอย่างงู้นอย่างเงี้ยเราก็ช่วยแก้ปัญหาให้เขาได้นะแต่เราไม่ได้รับมานะ ทำไมเรารู้สึกว่าทำไมตั้งแต่เราขายออนไลน์มันรู้สึกว่ามีคนมาปรึกษาเรื่องเราเหล่านี้มากเลยอะ แล้วจนปัจจุบันเรามารู้จักกฎแรงดูดของจักรวาลเฮ้ยเราก็มีเราตอนนี้เราก็ไปค้นหาตัวเองค่ะว่า เราจะทำอะไรดีนะ ที่มันเป็นตัวของเราเองลงช่อง YouTube โดยที่แบบว่ามันไม่ต้องฝืนใจไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะเราก็เลยคิดออกแล้วครูเสกสรรกับ ครูนิดหน่อยก็บอกนะนี่แหละเข้าใจแล้ว เราทำถูกใจเรานะคะมันจะทำให้เราทำได้นาน ไม่เลิกไม่ล้มเลิกนะคะ ขนุนแล้วนะคะ แล้วก็อินทผลัมมะขามค่ะเขาบอกว่าให้กิน เป็นแก้วแล้วแต่ไม่เคยลองกินค่ะ รู้แล้วว่าทำไมระบบขับถ่ายไม่ดีในช่วงที่ว่าให้นมลูกใหม่ๆช่วงใหม่ๆนะห้ามกินนะมะขามนี่อย่าเพิ่งกินนะให้ผ่าน2 เดือนไปก่อนนะนะคะหลัง2 เดือนไปก่อน แต่ขนุนเม็ดขนุนที่ต้มนี่กินได้นะคะแล้วก็อินทผลัมน้ำขิงอะไรอย่างเงี้ยน้ำขิงจะช่วยในเรื่อง ลดไขมันลดน้ำตาลนะคะ กินได้นะคะแต่ก็อย่ากินเยอะจนเกินไปแต่ช่วยให้ขับลม แล้วก็ลดน้ำตาลเนี่ยจะทำให้คุณหุ่นดีขึ้นนะสำหรับแม่ช่วงที่พี่กินน้ำขิงพร้อมกับการดูแลลูกอาการบวมที่มันเกิดขึ้นตอนตั้งครรภ์นะมันหายไปนะทุกคนนะคะต่อมาอะไรอีกอะที่พี่กินหัวปีจริงๆแล้วหัวปีเราไม่ค่อยได้กินแต่รู้หรือไม่ว่าหัวปีนี่สำคัญนะคะหัวปีนี่บำรุงเลือดค่ะนะคะหากินได้คือกินนะคะแต่พี่นี่อยากจะบอกว่า ใครที่สามารถเลี้ยงลูกประมาณเขาได้2 เดือนขึ้นไปแล้วอ่ะเลี้ยงนมผงได้ด้วยอ่ะมันจะดีต่อเราเองเวลาเอาออกนมอ่ะมันจะออกง่ายเนี่ยเหมือนพี่อ่ะไม่เอาออกก็ออกไม่ได้เลยนะตอนนี้ค่ะนะ จริงๆเอาออกได้เราจะต้องไปซื้อกลมๆมาทาให้เขาเลิกอ่ะจริงๆเขาก็ห่างกินเขาไม่ได้กินบ่อยทุกวันนี้เขาจะกินและห่างกันกินละพี่เชื่อว่าสักวันเดี๋ยวเขาก็จะเลิกกินเองอัตโนมัติอะไรเงี้ยนะคะ เขายังให้ลูกกินอยู่ นะคะ แล้วมีอะไรอีกอ่ะอาหารนะคะก็ถ้า1 ใน 2 เดือนก็เลี่ยงในการอาหารเผ็ดๆส้มตำก็สงสารลูกอย่าเพิ่งกินเลย1 ใน 2 เดือนเนี่ยอดทนเอา นะคะ ใครที่เพิ่งให้นมลูกใหม่ๆก็จะมีในความรู้สึกที่แบบที่อาจจะเจ็บหัวนมนะในช่วงการเพิ่งเริ่มต้นการให้นมลูกอ่ะนะคะ มันก็จะทำให้เราเก็บหัวนมได้ ต้องอดทนค่ะคนเป็นแม่ต้องอดทนมากเลยนะคะ แล้วมีอะไรอีกที่มันจะบำรุงนมอีกนะคะ ก็นมค่ะนะคะ อาหารห้ามหมูห้ามขาดแล้วกันนะคะ ไข่นมหมู ผักนะคะห้ามขาด เพื่อจะบำรุงร่างกายตัวเรานี่แหละ ไม่ต้องไปลดน้ำหนักนะคะช่วงที่แบบเราให้นมลูกอ่ะกินไปเลย รอลูกเราเลิกนมเราค่อยมาลดน้ำหนักนะคะสำหรับแม่ๆที่อยากสวย นี่แหละสาระน่ารู้นะคะที่พี่นิตยามาแบ่งปันนะ ก็วันนี้ก็สวัสดีนะคะเดี๋ยวพี่จะทำคลิปวันนี้จะทำทั้งวันเลยแหละนะคะอาจจะเป็นชุดเดิมนะคะ
ทำไมเสื้อเปียกจังเลยลูก
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ไปแบ่งปันสำหรับใครบางคนก็อาจจะยังไม่รู้เลยว่าเราคลอดลูกใหม่ๆเนี่ยเราจะ
ทำไมเสื้อเปียกจังเลย ฮะ
หามันเด่นน้ำไงมันจะเปลี่ยนให้กางเกงอ่ะ
โอ้
เปลี่ยนแต่เสื้อ ถอดออกก็ได้
เปลี่ยนหมดเลยเปียกหมดเลยเนี่ย
นี่แหละนะคะก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะ เฮ้ยลูกระวัง
เอา
ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาสนับสนุนนะคะ